สวัสดีครับ
วันนี้ซ่อมลำอะไรเหรอครับผม
ลำ T30 ครับ อาการก็คือเรดาร์ไม่ขึ้นนะครับ
อ๋อ
เรดาร์ไม่ขึ้นเขียวก็คือเรดาร์เสีย แต่ทางช่างเช็คดูแล้วนะครับ flight control ไม่เสียด้วยก็มีแค่เรดาร์เสียแล้วก็น่าจะมีแค่สายด้วย
อันนี้เราจะแก้อะไรไปนะครับผม
ซ่อมเรดาร์ครับ
เนี่ยซ่อมเลยนะ
ซ่อมเรดาร์แล้วก็เปลี่ยนสายเรดาร์
อันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
อันนี้น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเจออาการนี้นะครับ ให้หมั่นเช็คเรดาร์ตลอดนะครับถอดออกมาแล้วก็ทาจาระบีตรงรอบๆลูกยางสายนะครับ แล้วก็ หมั่นทำความสะอาดขั้วนะครับ หรือว่าเอาทินเนอร์เช็ดก็ได้ครับ กับสำลีครับ ใช้แหนบเช็ดนะครับ ครับ ถ้าใครเจออาการโดรนเสียหรือว่าแบตเตอรี่รีโมทหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับโดรน DJI นะครับ สามารถส่งมาซ่อมที่ร้านเราได้ครับ ร้านเราอยู่ที่ถนนโยธินซอย 72 ครับ ข้างเซียร์รังสิตหรือว่าตรงข้ามตลาดสี่มุมเมืองนะครับ